นี่เราบุกเข้ามาในซอยกุฎีจีนนะครับโอ้มีร้านอาหาร
โอ้ยนี่
ว้าว
ก็มาด้วย โอ้ย
โอ้โห อาหารเยอะแยะเลยครับ น่าทาน
ไม่ใช่
แล้วก็มีร้านอาหารอยู่ในซอย มีมิวเซียมด้วย มีคาเฟ่ด้วยฮะ Curry Puff
โอ้บ้านครูชีเชน
เรา
ว้าว
ร้านกาแฟไม่พร้อมแล้วนะฮะเราเชิญชมพิพิธภัณฑ์ข้างบนก่อน
เป็นพิพิธภัณฑ์ด้วยนะฮะ
เดี๋ยวค่อยลงมาออเดอร์ครับ เราขึ้นข้างบนก่อน
ได้
ไปดูพิพิธภัณฑ์
ไป
เดี๋ยวผมตามครับ
ขึ้นไปดูพิพิธภัณฑ์กันก่อน
เราขึ้นไปก่อนเลย
ก็จะสั่งก่อน
เออสั่งก่อนปะล่ะ
เออเดี๋ยวคน
มาสั่งก่อนเขายังไม่
อันนี้นี่เมนู
เอาไป
Cat. ทางเข้านะครับ ถอดรองเท้าด้วย พิพิธภัณฑ์บ้านกุฎีจีน เชื้อสายโปรตุเกส นะครับถอดรองเท้ากันก่อน วาสโกดากามา จากโปรตุเกส เดินทางจากโปรตุเกสอ้อมแอฟริกา มาถึงอินเดีย แล้วก็มาสุมาตราแล้วก็มาอยุธยา ว้าว มีปืนใหญ่ด้วยฮะ แม็กซ์ครับนี่คือ Cannon the Pistol ว้าว นี่ปืนสมัยโบราณนะฮะ สุดยอดเลย นี่คือเครื่องเทศที่เขาค้าขายกัน ว้าว มีงางัวงาช้างด้วย Can you translate to me Can นี่คืออาหารของชาวโปรตุเกสที่เราคุ้นเคยนะครับ ฝอยทองลูกชุบ ทองหยอด ขนมหม้อแกงขนมบ้าบิ่น